โอเคครับ นี่ตัวผู้นะครับ เพศผู้วัย6 เดือนนิดๆ 5-6 เดือนนิดๆนะฮะ เชื่องนะครับ หนักโล5โล6นะครับ นี่ ฮะ มันดูหน่อยลูกอ่ะ พอจับไปดิ โอ้ยชอบแข็งตัว นี่นะครับ อาบน้ำมานะครับ อาบน้ำมา ตัวผู้นะครับ นี่ตัวเมีย ตัวเมียนะฮะนี่ตัวเมีย ค่อนข้างเปรียวนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้ดุอะไรมากมาย นะฮะ นี่ตัวเมียนะครับ นี่ตัวผู้นี่ตัวเมียหนักประมาณโล2โล3นะครับวัย5 เดือน นะครับ อันนี้6 เดือนนิดๆนะครับนี่5 เดือน ท่านใดสนใจใส่ตรงมา 5,000ครับ 5,500รวมส่งทั่วไทยฮะ เนี่ยฮะ ท่านใดมีใจใส่ตรงมาเลยฮะขนเงินขนทองครับ นี่ตัวเมียนะครับนี่ตัวผู้ โอเคนะครับนี่อาบน้ำมาฮะอย่างนี้ สนใจใส่ตรงมาครับขนเงินขนทองฮะ สวัสดีครับ